สวัสดีพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สวัสดียามเช้า ฝากต้นไม้ไปพุ้นนะครับ ได้ยินเสียงเจ้าหล่อนะพี่น้อง โกโก้โก้โกโก้อยู่พุ้นล่ะ โอ้ หมดปัญญาสิเฮ็ดเอาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้ออื่นสิขอเขาเจ้า เอาเจ้าหลิ่วเข้าไปใส่ไว้ จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องนะครับ กะความหวังกะริบหรี่แหละ เพราะว่าผมเหลียวมาจากชั้น 5 นะครับ ก็เห็นมันไล่ตัวแม่อยู่ เจ้าหลิ่วตอนนี้นะครับ แต่ว่านกผูตัวอยู่ตะกี้อยู่นี่มันเคยมีนกผูตัวหนึ่งนะครับ เป็นนกสองสามกุกห้อยที่ผมเคยลงคลิปก่อนๆ นั่นแหละ มันตีเขาออกไปนะครับ แล้วก็มาอยู่แทนแล้ว เนี่ย นี่เสียงโกโก้โกโก้ทางพุ้นครับ ครับ ตอนนี้ผมเอาเจ้าเสาหานะพี่น้อง มาใส่ไว้นะครับ เมื่อวานผมใส่ไปตัวนี้ครับ บ่ถืกนะครับ มื้อนี้เลยไปใส่หั่น ก็ว่าฝึกเจ้าเสาหาไปในโตนะครับ หาเตียเจ้าหล่อได้ยินเสียง หาเตียเจ้าหล่อเข้าไปเถียง อาจารย์นี้ก็ใส่กอไผ่นี่นี่ครับ มื้อแรกก็ได้ แต่ว่ามันก็บ่ออกมา มันอยู่ง่าไม้ฝั่งพุ้นแหมพี่น้อง คันได้ใส่ฝั่งพุ้นอาจสิบ่แน่ครับ รอเบิ่งไปเรื่อยๆ ก่อน ครับผม ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งรอลุ้นนำกันครับ สำหรับเจ้าเสาหาผมก็สิใส่ไปหมดมื้อเลยครับ มื้อนี้อากาศครึ้มๆ จักหน่อย อาจสิบ่แดดปานใดนะครับ แดดก็คงสิบ่มีปัญหา เพราะว่าเพนียดแซมหนาครับ อยู่ในต้นไม้อยู่ครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้กำลังใจมานะครับ ก็เสียดายอยู่พี่น้อง เสียดายอีหลีครับ ก็จั่งใดล่ะ มันก็ <coughs> กันนกได้หลุดเนาะพี่น้องเนาะ อ้อยเข้าปากช้าง เอียนลงตม มันก็โอกาสที่สิได้ก็ยากหน่อยหนึ่งแหละครับพี่น้อง เป็นบทเรียนชีวิตนะครับ เป็นประสบการณ์ที่มีราคาแพงที่สุดอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบพระคุณพี่น้องทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวมื้อแลงมารอลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้อง เลิกงานเราเอาเจ้าเสาหาลงแล้วพี่น้องครับ บ่มีหวังแล้วครับผม บ่ถืกเลยครับ เนี่ยเจ้าเสาหากำลังกินเหยื่ออยู่พี่น้องนี่ นกฝึกเชลยหนึ่งตัวนะครับ หลิ่วห้อยอ่างสามคำ นกเชลยจากบ้านหนองโจดนะครับ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะ บ้านผู้สาวเนี่ยนะพี่น้อง ต่อได้เมื่อวันที่ 5 กุมภา 65 นะครับ เชลยเจ้าดาวรุ่งนะครับ เจ้าดาวรุ่งกับนกจากค่ายดอนบม อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ไอเต้สุดหล่อเนี่ยนะ โอ้ จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง บ่มีหวังเลยครับ จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ รอเข้าพรรษาสิเมือไปเอาเจ้าหลองคำมาต่อบ่ เฮ็ดจั่งใด แล้วสิไปหาคารวะหัวหน้าค่ายก่อนครับ สิไปหาไอเต้ก่อน ใส่ความคิดความอ่านก่อน ว่าสิไปหน้ามาหลังจั่งใดพี่น้อง สักหน้าบ่ถึงหลังแล้วครับ ตอนนี้ ขาลงครับ คันเป็นมวยนี่ก็ 50-50 พี่น้อง บ่แพ้น็อกก็แพ้คะแนนครับ สถานการณ์ตอนนี้แล้วนะ จิตใจ โอ้ย ได้ยินเสียงนกคูกาดกาดอยู่พี่น้อง มันเข็ดใส่คักแท้ซะเนาะ คิดไปคันเป็นโลกสวยก็ โอ้ย แต่ว่าปล่อยอาบุญ แต่คันเป็นสายเล่นนะครับ เสียดายพี่น้อง ครับ แต่ว่าเจ้า เสาหาจักขันบ่ขันพี่น้องใส่ไปมื้อเช้าก็ได้ผมก็บ่ได้สนใจนะครับใส่ขามมือเลยคันแม่นว่าแม่นหน้าฝนนี่ใส่ขามขึ้นพร้อมครับพอดีเป็นหน้าฝนนะเดี๋ยวฝนตกค่ำกลางคืนได้ตัวนกนะครับพี่น้อง ก็เลยเอาลงเนี่ยครับกำลังกินใหญ่เนี่ยครับเจ้าเสาหาก็ได้ อีกตัวคู่กันนะครับที่แบ่งจากพอเกียรติอยู่บ้านก็ส่วนนั้นสองคู่หอย นะครับต่อได้ เกี่ยวของปีนี้จึงสิพ่อปีหนึ่งพี่น้อง นะครับมันก็สิเล่นได้บ่นะครับนกจากบ่อนี่ ก็ว่างอนาคตไปแล้วครับเดี๋ยวเล่นได้ต่อไปก็หานกไปต่อเอาอีกนะครับจากบ่อนี้ ตัวมีเสียนสอผมนี่ครับเจ้าเสาหานี่ก็ได้ นะครับ ตอนนี้บ่ค่อยดินมาได้แล้วพี่น้องผมบังคับนะ ดินลงไปนะครับผมบ่คุ้มผาผมถือยางเลยครับดินกับดินเลยนะครับผมเห็นจังสันนะครับฝึกนกฝึกแบบโหดที่พี่น้องนะครับ บ่แม่นว่าสิมาดินแน่เอาผาคุ้มบ่แม่นครับผมถือยางเลยครับ ถือยางเลยดินกับดินครับปีกแตกก็แตกครับพี่น้องว่าแต่มันขันนะ ตะไคร้ตีหัวแตกยิบตีหมดแล้วครับ มันต้องออกท้ารุ่นจังหน่อย <laughs> ครับ แต่จะพาพี่น้องไปเบิ่งเอาเจ้า หล่อนะครับผม ครับพี่น้องนี่นะมาหันได้ยินเสียงคู่อยู่ครับ อยู่ต้นไม้ต้นพุ่นนะครับไปมานี่แหละครับสองต้นเนี่ยแต่ให้หนีบ่หนีดอกพี่น้องเพราะอยู่นี่นกแม่มันหลาย นะครับมีนกผูบ่กี่ตัวครับนกผูก็มีตัวเสียงกลางหันซ่ากับตัวเสียงใหญ่นะครับมันนอนอยู่พุ่มนี่นั่นๆพุ่มนั่น ฝากพุ่มนี่ไปหน่อยนึงครับนั่นบักสามกู้หอย นะครับ คารมดี ตะกี้มันก็อยู่นี่แหละครับบักสามกู้หอยก็ได้ บักล่อไล่ตีนะครับตีออกแล้ว เราจะรอฟังมือแรงนะครับค้อนแรงเนี่ยมันจะเข้ามาคู่บ่แต่ว่านกบ่หนีจากนี้แท้พี่น้องในบริเวณอ่าวนี้นะครับนี่ บริเวณอ่าวนี้บ่หนีจากนี้แน่นอนนะครับ ก็สิหาวิธีก่อนพี่น้องเพราะว่าสิ้นเดือนสิเมื่อบ้าน สิเอานกต่อลงมาอีกบ่ สิพักเล่นบ่ สินำอีกบ่นะครับเป็นคำถามที่ กำลังทำคำตอบกับเจ้าของอยู่พี่น้องว่าสิเอาจังใดดี นะครับ กันพักกะ เสียจังใดคันเสียดายนกอยู่ <coughs> สินำจังใดดีนะครับก็ลองมึงให้ขอไปปรึกษาหัวหน้าค่ายก่อนหัวหน้าเต้ก่อน ว่าสิเอาจังไดครับเพราะว่านกจังไดก็ให้เพิ่นหาให้พี่น้อง เอาค่ายอื่นกับบ่เก็บใจคือค่ายดอนบมครับคันผ่านสายตาเรากับบ่มีตัวใดได้ถิ่มนะครับนกเอามานี่ นะครับให้ว่าได้ขายสุดตัวเราไปนะครับ ก็บ่ได้ขาย2ตัวคือเจ้าน้องบัวกับเจ้าล้อเนี่ยมันหลุดก่อน <laughs> มื้อนั้นก็ได้ขายนะครับเจ้าบ้านดอนนะครับแบ่งไปให้น้องเพิ่นอยู่พระสมุทรเจดีย์ตอนนี้ได้เฉลยหลายเลยเด้อครับพี่น้องได้เฉลย4ตัวแล้วมั้ง3ตัว4ตัวนี่นะครับ แบ่งไปวันอาทิตย์กับบ่โดนนี่ครับ เขาไปต่อเขาได้เฉลยเลย กับมันอยู่ครับพี่น้อง มันพอดีกับเจ้าบ้านดอนไปนั่นล่ะเจ้าล้อรุดก็ได้ครับมันเป็นเจ้าบ้านดอนบ่ทันขายก็เจ้าเสียวเจ้าบ้านดอนต่อละมื้อนี่ใส่ต้นนั้นนะครับมื้ออื่นนะครับเสียว เดี๋ยวสิลองเอาเจ้า คิดอยู่ครับว่าเสียวเจ้าสายฝนครับสายฝนกับชีวิตเดือนนึงพี่น้องบ่ทันสู่นกดีนะผมอย่ามันลบนะครับ เทิงย่านฝนตกห้ำมื้อนี่จักสิจังไดนะครับเราเบิ่งโอกาสก่อน ครับเมื่อวานก็มาคู่อยู่นี่แหละครับจาดอยู่หลังคานี่นะมื้อเช้าก็ไล่ตีนกแม่ไล่เซิงนกแม่อยู่นี่แหละไปมาอยู่จังซี่แหละครับนก บ่ทันหนีไปไสดอกครับให้หนีบ่ทันหนีดอกเพราะต้นไม้หมู่นี้มันหลาย นะครับนกก็แก่นอยู่ตลอดนกบ่เคยขาดเลยครับแต่ผัดผมมาอยู่เด้ ผมมาอยู่ปีกว่านี่ครับนกบ่เคยขาดเลยแล้วผมได้เฉลยแถวนี้หลายตัวแล้ว ทั้งนกน้อยนกใหญ่นะครับได้หลายล่าสุดก็เจ้า เสาหาได้ยุคกกนั่นครับตัวเปอร์เซ็นต์นั่นนะพี่น้อง นะครับนกมันหลายครับแถวนี้เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเจ้าหล่อก็สิอยู่แถวนี้แหละแต่คันปล่อยไปฮอดสิ้นเดือนนี่ ยังบ่ทันได้นี่สิลำบากแน่อยู่ แต่ข้อดีคือมันสิได้ลูกมามันครับ มันสิเซิงนกแม่สิออกแม่แพร่พันธุ์อยู่นี่แหละนะครับเพราะนกตัวผู้มีตัวเดียวนะครับแถวนี้ ก็ลองเบิ่งว่าสิจังไดแต่ สิขอไปปรึกษาหัวหน้าค่ายซะก่อน หัวหน้าค่ายตีซะก่อนว่าสิเอาจังไดน้อหัวหน้าวัน ตอนนี้นกต่อนำเพิ่นก็มีหลายตัวอยู่พี่น้องนะครับ ก็แม่นสิเอามาต่อก็ สิเป็นเจ้าลองคำล่ะครับนกเจ้าของเองนะอยู่เฮียนนะ ครับสิเอาเจ้า สายฝนเมื่อไปไว้เฮียนตนไปแท่นบักลองคำเอาลองคำเขามาต่อขึ้นมาลาบักนี่นะครับขึ้นมาลาบักรอคันฮอดสิ้นเดือนบ่ทันได้เด้ครับนี่ เดี๋ยวคันจังได๋จังว่ากันอีกรอบนึง ตอนนี้ครับโอ้เมียแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มันเลี้ยงไก่ตีกับท่อนซุ่มแล้วครับเนี่ยเอาซุ่มเลี้ยงกันสักลาขึ้นแล้วหอยไปขางเล่าแล้ว มีแห้งนะครับ จักสิไปหนามาหลังจักสิจังได๋ สิไปหานกลูกผสมมากอ่ะ มันเป็นหมดกำลังใจนะครับพี่น้องตอนนี้มันก็ อยู่ปราจีนกับท่านเป็นน้ำบักหนองบัวอยู่นี่ก็มาหลุดอีกนะครับ มันขาลงบ่ซะนี่ แต่ว่าคันสิหยุดไปเลยก็ สิอดได้บ่เนี่ย <laughs> ความอยากมันมีอยู่ที่คนเฮาก็ได้เนาะเห็นนกขันดีๆโอ้อยากต่อเด้เพราะว่าเด้ นะครับก็เลยว่าตอนนี้ก็ขอทำใจไปซะก่อนนะครับหาวิธีเอาเจ้าหล่อคืนก่อนครับพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทั้งทักมาโซนโตทั้งโทรมาหา ทั้งคอมเมนต์ในช่อง YouTube ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้อง อาจารย์ต้นก็ว่าเดี๋ยวก็ได้คืนเพิ่นก็ว่าอยู่ดอกอาจารย์นิเวศอาจารย์แน่ๆนะครับ ในเครือข่ายอาจารย์ต้น อยู่อุดรนะครับเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่หลายท่านนะครับที่บ่ได้ขอเอ่ยนามก็ต้องขอ ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่ให้กำลังใจมานะครับก็พยายามอยากได้คืนอยู่ครับ นอนบ่หลับ 2-3 คืนต่อกันแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้คิดฮอดนก มันก็คู่อยู่นี่เมื่อวานนี่เนาะเหลียวเห็นอยู่เนาะบ่มีปัญญาเอา ครับ มื้อเช้าก็ขันจาดจาดนี่เนี่ยมื้อเช้านี่ทั้งคู่ทั้งขันอยู่นี่นะครับเดี๋ยวมื้อรอมื้อเช้ากันนะครับสิอยู่นี่บ่ผมก็คิดว่าบ่หนีไปไสดอกครับคันตราบใดที่มีนกแม่นะครับแล้วมันก็มีแหล่งน้ำนำนี่นะครับ <coughs> นี่ครับบรรยากาศอยู่พี่แล้วพี่น้อง กำลัง ฝ่าฝนกับปั่นป่วนครับทั้งลมทั้งหยังว่าฝั่งพุ่นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเด้ครับเป็นฝั่งพระสมุทรเจดีย์ ฝั่งพระประแดงนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นี่ลมมันสิมาแห้งแถวนี้ ครับ ทางพุ้นก็นกหลายอยู่ครับพี่น้อง ทางพุ้นนะครับ มันก็บ่ทันได้ไปต่อจักเทื่อดอก เคยเอาเจ้าบันดอนไปฝึกอยู่ ฝึกทางพุ้นล่ะ หังบ่ได้เฉลยดอกครับ เอา จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นสิพยายามนะครับ หาวิธีการ ทั้งสิไปปรึกษาอาจารย์เอนำล่ะ เฮ็ดจั่งใด ลางคนก็ว่าเอากาวติดเอาเด้ออาจารย์ มันหาบ่เห็นครับ มื้อแรกนั่นก็ได้ มันนอนสูงนะครับ บางคนคันมันนอนต่ำๆ มันบ่มีปัญหาเด้ครับ มันเฮ็ดได้พอดี แต่คันนอนสูงๆ เสียครับเนี่ย พี่น้องคิดเบิ่งว่าตึกผมชั้น 5 เนาะ เนี่ยครับ ต้นไม้ส่ำกันกับตึกชั้น 5 มันสูงนะครับ แม่นเห็นมันก็แทงบ่ได้พี่น้อง มันสูงคักนะครับ ต้องรอหาวิธีต่อเอาจนได้ล่ะครับ คันตราบใดที่บ่ทันหนีนะพี่น้อง บ่ทันหนีบ่ทันตายก็คิดว่าสิได้เห็นกันอยู่ดอก ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่มาติดตาม เดี๋ยวสิพาเบิ่งเจ้าสายฝนครับ ครับ นี่พี่น้องเจ้าสายฝนนะครับนี่ ว่าสิเอาตัวนี้ล่ะไปต่อเบิ่งก็ได้ มันสู้กันประจำนะครับ หางกำลังเต็ม ขนปีกกำลังเต็มแล้วนะครับ อายุ 11 เดือนพี่น้องนี่ มันพอแอบแล้วล่ะครับ บ่หลบนกแน่นอน แต่คันบ่ได้ขายก็สิเลยว่าสิเอาเมือบ้านไปให้พ่อหมอนเลี้ยงนั่นล่ะ ตัวนี้ล่ะครับ ตัวนี้ล่ะ เจ้าสายฝน เดี๋ยวสิเบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เอาฝากติดตามกันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ